สวัสดีค่ะเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาพบกับครูเจี๊ยบอีกครั้งในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย เอ๊ะ จะเป็นอะไรดีนะ มาติดตามกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้ครูเจี๊ยบก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวิจารณ์งานศิลปะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการวิจารณ์งานศิลปะนั้น เด็กๆเข้าใจคำว่าการวิจารณ์งานศิลป์หรือเปล่าคะ การวิจารณ์งานศิลปะหมายถึง การแสดงออกทางด้านความคิดเห็น ต่อผลงานศิลปะ โดยแสดงความคิดเห็นตามเกณฑ์ หรือหลักการศิลปะด้วยการติชม เพื่อให้ได้ข้อคิดนำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานศิลปะ หรือใช้เป็นข้อมูลในการประเมินตัดสินผลงาน และเป็นการฝึกวิธีดู วิธีวิเคราะห์คิดเปรียบเทียบให้เห็นคุณค่าผลงานศิลปะชิ้นนั้นๆ รวมถึงรู้ข้อมูลในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนั้นด้วยค่ะ การวิจารณ์งานศิลปะนั้น นอกจากจะทราบข้อมูลของผลงานแล้วว่า เป็นผลงานศิลปะแบบใด มีวิธีการสร้างสรรค์อย่างไร และใช้วัสดุใด ในการสร้างสรรค์ การวิจารณ์งานศิลปะนั้น ยังต้องบอกถึงสิ่งที่ต้องชื่นชม ความประทับใจ หรือสิ่งที่คิดว่าควรปรับปรุง หรือข้อแนะนำในการสร้างสรรค์ผลงาน เรามาดูผลงานในภาคเรียนที่ 1 นะคะ ผลงานของเรามีชื่อผลงานว่าอย่างไรกันบ้าง เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ผลงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ผลงานชิ้นแรกของเราก็คือ ชื่อผลงาน Mandala Coloring ประเภทของงานศิลปะ การระบายสี งานวาด หรืองานจิตรกรรม งานศิลปะชิ้นนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบให้มีความสมดุลของภาพ โดยใช้การลงสีตามความรู้สึก และเลือกใช้สีใดก็ได้อย่างอิสระค่ะ อธิบายภาพ 1. เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นสบายใจ เพราะเลือกใช้สีได้ตามความรู้สึกของตนเอง 2. รูปแบบงานศิลปะจักรวาลต่างๆ ที่ลงสีได้อย่างสวยงาม อย่างอิสระ การวิจารณ์ผลงาน งาน Mandala Coloring นี้ ผู้วาดต้องการจะสื่อถึงองค์ประกอบของงานศิลป์ โดยใช้ความสมดุลของภาพ โดยการเรียนรู้เรื่องความรู้สึกต่างๆ และความสัมพันธ์ของความรู้สึกและสีนะคะ การลงสีตามความรู้สึกของตนเอง ช่วยฝึกสมาธิทำให้จิตใจจดจ่อต่องานที่ทำค่ะ สำหรับผลงานต่อไป ชื่อผลงาน Hand Optical Illusion ประเภทของงานศิลปะ งานวาดหรืองานจิตรกรรมนะคะ งานศิลปะชิ้นนี้ผู้ออกแบบ ออกแบบให้มีความรู้สึกกลมกลืน โดยใช้เส้นตรงและเส้นโค้งมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ในรูปร่างของมือ เพื่อให้เกิดเป็นภาพมายา และการลงสีให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้น อธิบายภาพ 1. เห็นแล้วรู้สึกเหมือนภาพลวงตา ที่รูปมือนูนขึ้นมา 2. ประทับใจ ภาพมือมายาที่รูปมือนูนขึ้นมา ด้วยเส้นโค้งและแบนเรียบไปกับพื้นที่ว่างเปล่าด้วยเส้นตรง ทำให้ดูเหมือนภาพมายามากขึ้นค่ะ วิจารณ์ผลงาน งาน Hand Optical Illusion นี้ ผู้วาดต้องการจะสื่อถึงองค์ประกอบศิลป์ ในด้านการเรียนรู้การวาดเส้นตรงในพื้นที่ว่าง วาดเส้นโค้งในรูปร่างของมือ เพื่อให้เกิดเป็นภาพมายา เพื่อพัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมือที่ดี ในการวาดเส้นแบบต่างๆ และการระบายสีตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สำหรับงานศิลปะชิ้นต่อไป ชื่อผลงาน My Angel ค่ะ ประเภทของงานศิลปะ เป็นงานสร้างสรรค์จากเศษวัสดุค่ะ งานศิลปะชิ้นนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบให้มีความสมดุลของชิ้นงาน โดยการส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุ อุปกรณ์ สร้างสรรค์ตุ๊กตากระดาษรูปทรงกรวย เป็นของเล่นได้ด้วยตนเอง ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ทำให้รู้สึกสนุกสนาน สร้างความภูมิใจให้กับตนเอง รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายให้กับครอบครัวค่ะ อธิบายภาพ 1. เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นสบายใจ เพราะเทวดาและนางฟ้าเป็นตัวแทนของการทำความดีค่ะ 2. ประทับใจ เทวดาและนางฟ้าที่มีปีกสามารถบินได้ไปทุกที่ที่อยากจะไปค่ะ การวิจารณ์ผลงาน My Angel เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะตุ๊กตากระดาษเป็นรูปทรงกรวยค่ะ จากเศษวัสดุหรือวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ที่บ้านหรือมีอยู่ในท้องถิ่น มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ ให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้น ได้ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ การสร้างงานศิลปะจำเป็นต้องรู้จักประยุกต์ใช้เศษวัสดุต่างๆ ให้เหมาะสมกับงาน รวมถึงการใช้อุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ สำหรับผลงานศิลปะชิ้นต่อไป ชื่อผลงาน Our Flower ประเภทของงานศิลปะ เป็นงานสร้างสรรค์จากเศษวัสดุค่ะ งานศิลปะชิ้นนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบให้มีการสร้างผลงานศิลปะ ตามความงามในธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ ที่มีอยู่มากมาย เช่น ท้องฟ้า พระอาทิตย์ ต้นไม้ น้ำตก ทะเล ภูเขา ดอกไม้ ความงามในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างความประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ขึ้นมาเพื่อบันทึกความงามด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การวาดภาพ การปั้น การพิมพ์ภาพ การสร้างสรรค์งานจากเศษวัสดุเป็นต้น การสร้างสรรค์งานศิลปะจำเป็นต้องรู้จักประยุกต์ใช้เศษวัสดุต่างๆ ให้เหมาะสมกับงาน รวมถึงการใช้อุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะเด็กๆ อธิบายภาพ 1. เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นสบายใจในความงดงามของดอกไม้ค่ะ 2. ประทับใจดอกไม้ทุกดอกที่ลงสีได้สวยงามและลงตัวมากค่ะ วิจารณ์ผลงาน งาน Our Flower นี้ผู้วาดต้องการจะสื่อองค์ประกอบศิลป์ในด้านความสมดุลของชิ้นงาน โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักช่างสังเกตธรรมชาติสิ่งรอบตัว และหาจุดเด่นของสิ่งรอบตัวมาประยุกต์ใช้ในงานศิลปะให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้น ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการทำให้มีความสนุกสร้างความภูมิใจให้กับตนเอง และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญเป็นการช่วยผู้อื่นให้มีความสุขนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะดอกไม้เป็นความงามของศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อใครได้ชื่นชม ก็จะรู้สึกสดชื่นแจ่มใส จิตใจเบิกบานมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับผลงานชิ้นต่อไป ชื่อผลงานฉันรู้สึก ซึ่งผลงานฉันรู้สึกนี้เราเรียนในบทเรียน Color and Feeling ค่ะ ประเภทของผลงานศิลปะ งานวาดหรืองานจิตรกรรมค่ะ งานศิลปะชิ้นนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบให้มีความสมดุลของภาพ โดยการถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงาน โดยการใช้เส้นสีสอดคล้องกับความรู้สึกนั้นๆ ความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆ อธิบายภาพ 1. เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นสบายใจ เพราะได้วาดภาพตามความรู้สึกของตนเองค่ะ 2. ประทับใจได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระ ตามความรู้สึกของตนเองและลงสีได้อย่างสวยงามค่ะ วิจารณ์ผลงาน งานศิลปะ Color and Feeling นี้ ผู้วาดต้องการจะสื่อถึงองค์ประกอบศิลป์ในด้านความสมดุลของภาพ สีกับความรู้สึก สีเป็นองค์ประกอบของทุกอย่างบนโลกใบนี้ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีแสดงความรู้สึกและอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป สอดคล้องกับความรู้สึกที่เกิดจากการใช้เส้นสี ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะภาพวาดได้ ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการนะคะเด็กๆ ผลงานศิลปะในภาคเรียนที่ 1 ของพวกเรานะคะเด็กๆ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ผลงานค่ะ ผลงานชิ้นที่ 1 นะคะ Mandala Coloring ชิ้นที่ 2 Hand Optical Illusion ชิ้นที่ 3 My Angel ชิ้นที่ 4 Our Flower ชิ้นที่ 5 ฉันรู้สึก ซึ่งอยู่ในบทเรียน Color and Feeling ค่ะ ครูเจี๊ยบประทับใจในผลงานของเด็กๆ ที่ส่งเข้ามาในบทเรียนออนไลน์นะคะ ขอชื่นชมเด็กๆ ที่มีความตั้งใจในการทำงานศิลปะทุกชิ้นค่ะ หลังจากที่เราวิจารณ์งานศิลปะไปแล้ว สิ่งที่สำคัญนะคะเด็กๆ เวลาเราจะวิจารณ์งานผลงาน เราจะต้องบอกชื่อผลงาน วิธีการสร้างสรรค์ ข้อมูลเป็นผลงานศิลปะประเภทใด มีวิธีการสร้างสรรค์แบบใด ใช้วัสดุอุปกรณ์แบบใด ชื่นชมและประทับใจในผลงานนั้น ข้อที่นักเรียนควรปรับปรุงหรือแนวทางพัฒนาผลงาน การวิจารณ์ผลงานสิ่งสำคัญคือการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะเด็กๆ นอกจากการวิจารณ์ผลงานของตนเองแล้ว อาจจะให้เพื่อนวิจารณ์ผลงานของเราด้วยก็ได้ค่ะ แต่เราต้องยอมรับคำวิจารณ์ของผลงานนั้นนะคะ ควรปรับปรุงตรงไหน ควรแก้ไขตรงไหน นั่นคือข้อความวิจารณ์งานศิลปะด้วยค่ะ ต่อไปเรามาสนุกกับการตอบคำถามสรุปความรู้เรื่องการวิจารณ์งานศิลปะกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เราไปสนุกกับการตอบคำถามแบบง่ายๆ สไตล์เด็กๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ทำไมเราจึงต้องแสดงความคิดเห็นชื่นชมผลงานศิลปะ 1. ทำให้อารมณ์ดี 2. ทำให้เป็นคนพูดเก่ง 3. รู้ข้อดีข้อเสียของผลงานค่ะ ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อ 3 รู้ข้อดีข้อเสียของผลงานค่ะ ข้อที่ 2 เพราะเหตุใดแมนดาร่าจึงเป็นศิลปะแห่งจักรวาล 1. วาดได้อย่างอิสระ 2. ระบายสีได้ง่าย 3. ช่วยฝึกสมาธิจิตใจจดจ่อ ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อ 3 ช่วยฝึกสมาธิจิตใจจดจ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 3 จากภาพถ้าจะวาดภาพมือมายาให้นูนขึ้นมา ควรใช้เส้นใด ข้อ 1 เส้นขดหอย ข้อ 2 เส้นโค้ง ข้อ 3 เส้นตรง ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อ 2 เส้นโค้งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 สิ่งสำคัญในการวิจารณ์งานศิลปะ 1. รับฟังความคิดเห็นผู้อื่น 2. รับฟังแต่คำชื่นชม 3. ฟังเหตุผลตนเองฝ่ายเดียว ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อ 1 รับฟังความคิดเห็นผู้อื่นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ประโยชน์ของการวิจารณ์งานศิลปะคือข้อใด 1. มีเพื่อน 2. มีคนรักมาก 3. มีเหตุผล ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะคำตอบก็คือข้อ 3 มีเหตุผลนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ การเล่นเกมตอบคำถามแบบสนุกสนุก เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนครูเจี๊ยบก็ภูมิใจแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องการวิจารณ์งานศิลปะแบบง่ายๆ สไตล์เด็กๆไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ การวิจารณ์งานศิลปะนั้นบอกได้ถึงสิ่งที่ชื่นชม ความประทับใจ และสิ่งที่ควรปรับปรุง หรือข้อแนะนำในการสร้างสรรค์ผลงาน บทบาทของนักเรียน นักเรียนลองเลือกผลงานที่ตนเองชอบมา1ชิ้นนะคะ โดยบอกเหตุผลในการเลือกผลงานชิ้นนั้น มีวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างผลงานแบบใด สิ่งที่ชื่นชม หรือสิ่งที่ควรปรับปรุงผลงานศิลปะของตนเองชิ้นนั้น มาวิเคราะห์มาวิจารณ์ผลงานของตนเอง มีส่วนที่ชื่นชม หรือส่วนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมไหมครูเจี๊ยบฝากเด็กๆไว้นะคะ ก่อนที่เราจะไปติชมผลงานของคนอื่น หรือก่อนที่เราจะไปวิจารณ์ผลงานของคนอื่นนั้น เราจะต้องทำอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราต้องรู้จักวิจารณ์ผลงานของตนเองก่อนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานศิลปะต่อไป คุณสมบัติที่ดีของผู้วิจารณ์งานศิลปะ จะต้องเป็นผู้ที่มีใจกว้าง มีเหตุผล ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะเด็กๆ บทเรียนนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ไม่ต้องส่งบทเรียนมาทางออนไลน์นะคะ สู้ไปด้วยกัน ดูแลตัวเองด้วยสำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ